เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย รวมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และส่วนราชการในพื้นที่ โดยมีนายประภาส ศรีจันทร์เวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และผู้แทนประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่นางยีทองมากผู้ประสบอัคคีภัย บ้านเสียหายทั้งหลัง ณ บ้านสนวน ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ การมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ประกอบด้วยสิ่งของจำเป็นเพื่อการยังชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัย แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณ และน้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยและดูแลพสกนิกรในทุกสถานการณ์ ด้วยพระเมตตาแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกความเดือดร้อนจะได้รับการดูแล เพราะทุกคนคือครอบครัวเดียวกัน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54